สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ คือตอนที่เราถ่ายเนี่ย มันใกล้จะเทศกาลอะไรแล้วนะ เดือนตุลานี่มันมีเทศกาลอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือเทศกาลฮาโลวีน วันนี้นะคะ มิงจะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงเทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ เราจะต้องไม่ตกเทรนด์สักเทศกาลเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่มาแบบว่าเฮ้ยแต่งตัวหรือแต่งหน้าไม่ใช่นะคะ 2020 เนี่ยมันฮิตอะไรคะ มันคือฮิตการใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหม และคลิปนี้นะคะมิงจะมาสอนทำฟิลเตอร์นั่นเองค่ะทำไม่ยากเลยนะเอาจริงๆค่ะ แล้วก็แอปที่มิงจะมาใช้สอนทำวันนี้นะคะ ก็คือแอป B612 นะคะ อันนี้มิงจริงๆมิงเคยสอนไปใน TikTok แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปใน YouTube กันอีกดีกว่า เอาแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะ เริ่มดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็ต้องโหลดแอปมาก่อนนะคะ ชื่อว่าแอป B612 นะคะ หน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ เราก็เปิดแอปขึ้นมา นี่แบบนี้ โอ้โห เราก็จะสร้างฟิลเตอร์เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ อันนี้เราสามารถแบบว่าแต่งรูปอะไรได้เลยนะ คือการที่เราจะทำฟิลเตอร์ได้เนี่ย เราก็จะต้องกดเข้าไปที่คำว่า Effect นะคะ กดไปที่คำสั่งสร้างตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ กดปุ๊บ เขาก็จะมีพี่ผู้หญิงคนสวยคนนี้ขึ้นมาให้เราเป็นแบบนะคะ หรือใครนะคะที่อยากจะลองกับหน้าตัวเองอะไรเงี้ย เวลาทำฟิลเตอร์ก็ เปลี่ยนเป็นหน้าตัวเองได้แบบนี้นะคะ แต่มิงเอาพี่ผู้หญิงแล้วกันเนาะ เขาจะมีแบบ face sticker แบบสติกเกอร์ต่างๆ เขาจะมีแบบว่า makeup มีสติกเกอร์ให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ เราจะมาทำเกี่ยวกับแบบว่าวันฮาโลวีนใช่ไหม เขามีแบบสติกเกอร์มาให้เราเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบแบ่งโหมดเอาไว้จัดเรียงไว้ให้แบบ พร้อมจิ้มอะพร้อมจิ้มแบบพร้อมเลือกเลยนะคะนี่น่ารักมากเลยอะ โอเค แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มิงทำนะคะ มิงจะชอบใช้ glitter แล้วก็ aesthetic นะคะ แต่วันเนี้ยเราจะมาทำแบบฮาโลวีนกันใช่ไหมคะ มิงก็จะเอาตัวการ์ตูนของมิงมานะคะ สามารถไปโหลดได้มาจาก Pinterest โหลดมาจากไหนก็ได้เลยนะคะ หรือจะเอาหน้าเพื่อนๆเองเนี่ยมาใส่ก็ได้นะ อ่ะ ก็กดเข้าไปที่คำว่า cut นะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเอารูปจากในแกลเลอรี่ของเรานะคะ มาตัดได้เลย อย่างรูปน้องฟักทองนี้ใช่ไหมแล้วก็ ระบายสีระบายสีไปค่ะ สีแดงนี่คือแบบส่วนที่เราเอานะ อันนี้นะคะมิงก็ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัดไว้เสร็จเรียบร้อย2รูปนะคะ มิงจะเอาน้องผีอันนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็น้องฟักทองค่ะ แบบนี้ โอเค น้องผีกับน้องฟักทองมาแบบนี้นะคะ นี่มิงใช้เป็นสติกเกอร์ที่ มิงตัดมาเองนะคะ นี่ค่ะ มิงก็จะเอามาทำเป็นแบบขึ้นไว้ตรงหัวอันเนี้ย คือมันสามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ ว่าแบบอยากจะได้ตัวการ์ตูนไหนหรือเอาก็เอาไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถแบบคิดเองได้เลยนะ แล้วแต่แบบที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูแบบมิงกันว่ามิงจะทำยังไงเนาะ ผีไว้ตรงนี้ น้องฟักทองไปอีก ขึ้นอีกนิดนึง เฮ้ยน่ารัก นี่นะคะเราสามารถปรับความแบบความเข้มความอ่อนให้มันได้ด้วยนะนี่เห็นไหม แต่มิงจะเอาเข้มแบบสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนสติกเกอร์กับ face sticker นี่มันแตกต่างกันยังไงหลังจากที่มิงได้ลองเล่นนะคะ face sticker คือเขาจะแบบเวลาหันข้างเงี้ยสติกเกอร์มันจะมีความแบบไปกับหน้าเราแต่ถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์เลยเวลาหันข้างสติกเกอร์ก็จะยังอยู่อย่างเงี้ยนี่นะคะก็ ได้มาแบบเป็นฮาโลวีนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาใช้สติกเกอร์ของทางแอปที่เขามีมาให้เนี่ยตกแต่งให้มันแบบมีความแบบฮาโลวีนมากขึ้นอีกนะคะ
ว้าว
เอา 90 แล้วกันเนาะ มันก็มีความฮาโลวีนอยู่นะ เอา QR code แล้วกัน แปะไว้ที่หน้าเลย อีกฝั่งหนึ่งจะเอาเป็น text ตั้งใจมากเลยอะรู้สึกตัวเองตั้งใจมาก นี่ตอนนี้ก็ เท่จริงๆเลยเราก็เลือกได้อีกเลยนะคะ นี่มีจะเอาคำว่า stay with me เอาไว้ที่น้องผีด้วย ต่อมานะคะ ก็จะเป็น accessory ละกันเนาะเจาะปาก เจาะแบบใส่ห่วงตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ใส่แว่น แว่นมันค่อนข้างจะใหญ่นะคะ โอเค ในส่วนของพื้นหลังนะอยากให้พื้นหลังแบบตกแต่งเป็นยังไง มาดูกัน Love yourself แบบนี้ ใส่รุ้งมีสายรุ้งด้วย ก็มันสนุกนะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนเมคอัพแล้วนะคะแบบฟิลเตอร์ IG เราใช้เราก็ต้องแบบให้มันรอดใช่ไหมคะไม่เอาดีกว่า ว่ามิงไม่เอาตกแต่งข้างหลังดีกว่า เมคอัพเราใช้เราก็ต้องรอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบบการแต่งหน้าที่แบบมันเข้ากับตัวเราเองมากที่สุดค่ะ Rose Pink อันนี้น่ารักดีนะ Rose Pink นะคะใช้สัก64ละกันกลางพอดี ต่อมาฟิลเตอร์นะคะ ก็ใครอยากได้แบบวิบวับวิบวับหรืออยากจะได้เป็นฟิล์มอยากจะได้เป็นใส่ฟิลเตอร์ไงเขามีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าเนี่ยมีอยากได้เป็นแบบวิบวับวิบวับนะคะ เรามาลองเลือกกันว่าชอบวิบวับแบบไหนอาจจะใส่เป็นอารมณ์แบบเนี่ยแบบ90โทนม่วงๆหรือจะเอาเป็นฟิล์มก็ได้นะคะ แต่มินจะเอาเป็นแบบวิบวับวิบวับแบบนี้66ค่ะเขามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ อ๋อเอ้ยแบบนี้ก็เท่ แบบนี้ก็เท่อะ เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้เท่มากไหนขอลองกับตัวเองหน่อย Oh my นี่ก็จะเป็นหัวใจ แต่นี้อาจจะแบบไม่เข้ากับฮาโลวีนเนาะ ต้องเอาอันที่มันเข้ากับฮาโลวีนนะคะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็เจ๋ง นี่จะเป็นแบบว่า เหมือนเก่าๆหน่อย เฮ้ยมีแต่อันแบบเจ๋งๆอะ วิบวับวิบวับก็อยากได้ แต่ว่ามินคิดว่าอันเนี้ยมันจะเข้ากับฮาโลวีนมากกว่าอันนี้ อันนี้ละกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะฟิลเตอร์ของเรา แล้วก็กด save เลยค่ะ อันนี้เราสามารถแบบว่าเปลี่ยนแบบหน้าปกของมัน หน้าปกของฟิลเตอร์เป็นรูปอื่นก็ได้นะคะ มิงเอาเป็นรูปน้องฟักทองนี่แหละ จะได้รู้ว่าเนี่ยฟิลเตอร์ฮาโลวีนนะ ก็โอเคไปเลยค่ะ โอเค นี่ก็คือฟิลเตอร์ของเรามาแล้ว เป็นไงคือแบบทำง่ายมากๆ ปังมาก นี่ก็จะมีน้องผีตรงนี้นะคะ เห็นปะ และฟิลเตอร์คือหลุดยากมากเลยนะ ปกติเวลาที่เราใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหมเราแบบปัดอย่างเงี้ย หรือว่าเราแบบหันออกนิดนึงเนี่ย ฟิลเตอร์ก็จะหลุดออกจากหน้าเราไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยเขาจับหน้าเราได้แบบดีมากอะ หันซ้าย หันขวา ก้มหน้า เงยหน้า โอเค เดี๋ยวมิ้นจะแชะภาพสักรูปสองรูปแล้วเดี๋ยวเอาไปลง IG นะคะ ได้รูปแล้วค่ะ แล้วก็ save ไปเลย โอเค เฮ้ยมันปังจริงๆอะคือการที่แบบเราจะทำฟิลเตอร์เนี่ย ทุกคนก็จะคิดว่าแบบ เฮ้ยมันต้องมีคอมมีโน้ตบุ๊กแล้วก็แบบอะไรเหมือนแบบกราฟิกที่มันยากใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงแล้วคือแบบเราสามารถทำในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะเนี่ย และมีใช้เวลาทำแบบแป๊บเดียวจริงๆ คือโดยรวมเนี่ยคือมันทำง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ได้ฟิลเตอร์มาออกมาเป็นของเราเองอะเจ๋งปะ แล้วก็เนี่ยเราสามารถออกแบบได้เอง สุดปัง เฮ้ยมันเจ๋งอะเพื่อนๆ คือแบบนั่งทำได้ทั้งวันเลยจริงๆนะ มันแบบมันสนุกแล้วมันก็แบบออกมาได้แบบฟิลเตอร์เป็นของเราเองอะมันเจ๋งอะ คริสต์มาสก็ใกล้ถึงแล้วก็สามารถทำคริสต์มาสได้นะคะ แล้ววันเกิดเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำฟิลเตอร์ให้เพื่อนได้อะเฮ้ยมันแบบ เจ๋งทำฟิลเตอร์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันรู้สึกมันสร้างสรรค์นะ แล้วมันก็ออกมาน่ารักมาก หรือมีทางเลือกให้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบว่าไม่สันทัดทางการแบบประดิษฐ์ประดอยทำฟิลเตอร์อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าขี้เกียจทำเนาะทางแอป B612 เนี่ย ก็มีฟิลเตอร์วันฮาโลวีนมาให้เล่นกันนะคะ จะได้ไม่ตกเทรนด์นะ นี่คือเขามีให้เยอะมากๆเลยนะคะ เข้ามาที่หมวดฮาโลวีนนะ แล้วก็เนี่ยเขามีให้เยอะเลย เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่เป็นหัวกะโหลกก็ได้ อันนี้ก็น่ารักน่ารัก ปรับ makeup ได้ด้วยนะคะ อยากได้ความแบบ makeup ขนาดไหน มีชอบอันนี้มีก็กดติดดาวไว้ นี่ก็เป็นแบบว่า dark dark หน่อย ว้าวอันนี้ก็จะเป็นแวมไพร์ <laughs> เป็นค้างคาวนะคะอันนี้ นี่เป็น Hangman เอ้ย นี่น่ารัก ติดดาวไว้เลย โอ้ย นี่เป็นผีน้อย เออ นี่น่ารักอ่ะ ว้าว นี่เป็นแบบการแต่งหน้า ติดดาวไว้เหมือนกัน เฮ้ย มีแต่อันน่ารักน่ารักเลยอะโอ้อันนี้เป็นแวมไพร์ดูดเลือดนะคะ อันนี้น่ารักมาก เป็น makeup วันฮาโลวีนแบบว่า เป็น makeup ฮาโลวีนแบบว่าแบลกรุบมาก อุ้ย อุ้ย <laughs> อันนี้แต่งเป็นอิฐนะคะ เออ เอาไว้เลย เอาไว้ ชอบชอบ นี่ก็น่ารัก อ๋อนี่เป็นกระป๋อง กระป๋องออกมาจากหัว เฮ้ย มีแต่อันเจ๋งๆเต็มไปหมดเลย เป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ ที่สามารถทำได้แบบง่ายมากๆ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็มีแอป B612 ค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็มีฟิลเตอร์เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ เจ๋งมาก ใครโหลดแล้วนะคะ ก็ลองมาทำฟิลเตอร์เล่นกันดูนะ แล้วก็สามารถแท็กมาหามิงใน Story IG ได้นะคะ เดี๋ยวมิงจะเข้าไปส่องนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะสนุกกับคลิปนี้กันนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปโหลดแอป B612 มาลองเล่นกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เทศกาลหน้าแต่มิงจะมาแบบว่าทำแล้วก็ลง Story IG อีกเนาะแบบเฮ้ยเนี่ยอันนี้ทำฟิลเตอร์เอง หรือถ้าเกิดแอป B612 มีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยเดี๋ยวมิงก็จะมาทำให้ดูอีกนะคะแค่สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำฟิลเตอร์เพิ่มแล้วสำหรับวันฮาโลวีน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ